สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก เก้าเจ็ดเก้า นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะก็คือเจ็ด เลขที่ออกนะคะ ศูนย์หกสาม เลขเด่นที่ได้คือหกนะคะ เข้าที่หกหลักสิบนะคะ เลขออกนะคะ สามเก้าห้า นะคะ เลขเด่นก็คือห้านะคะ เข้าที่หลักหน่วย เลขที่ออกนะคะ หกศูนย์สาม นะคะ เลขเด่นที่ได้คือสาม สามหลักหน่วยนะคะ เลขที่ออกนะคะ หกสองหก นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ หก เข้าที่หกหลักหน่วยนะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ ระยะสั้นนะคะ สูตรเพิ่งเดินเพียงห้างวดนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เพิ่งเดินเพียงห้างวดนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ เลขเด่นสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งแล้วก็ รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหน่วยนะคะ แล้วก็หลักหน่วย สี่นะคะ บวกสอง แล้วก็บวกตามด้วยหนึ่งคงที่นะคะ สี่บวกสองบวกหนึ่งนะคะ ได้เจ็ด เลขที่ออกนะคะ เก้าเจ็ดเก้านะคะ เข้าที่เจ็ดหลักสิบ หลักหน่วยนะคะแล้วก็หลักหน่วย เก้า บวกหก บวกหนึ่งคงที่นะคะ เก้าบวกหก บวกหนึ่งนะคะได้สิบหก ใช้หกนะคะ เลขที่ออกนะคะศูนย์ หก สามนะคะ เลขเด่นที่เข้าก็คือหก หลักสิบนะคะเข้าที่หลักสิบ หลักหน่วยหลักหน่วยนะคะ สาม บวกตามด้วยหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่นะคะ ได้ห้า เลขที่ออกนะคะ สามเก้าห้า เข้าที่ห้าหลักหน่วยนะคะ ห้า แล้วก็เจ็ดนะคะห้าบวกเจ็ดแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะ ห้าบวกเจ็ดบวกหนึ่งได้สิบสาม ได้สามนะคะ เลขที่ออก หกศูนย์สาม เลขเด่นที่เข้านะคะสาม สามนะคะ บวกตามด้วยสอง บวกหนึ่งคงที่ ได้หกนะคะ เลขที่ออก หก สอง หกนะคะ เข้าที่หก หกนะคะบวกตามด้วยสี่บวกหนึ่งคงที่นะคะ งวดนี้นะคะเลขเด่นที่ได้ก็คือหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งนะคะ คลิปนี้นะคะเลขเด่น หรือเลขวิ่งตัวเดียวที่ได้นะคะก็คือหนึ่งนะคะ รอผล คลิปนี้นะคะเลขเด่นที่ได้นะคะก็คือหนึ่งตัวเดียวนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ